ไม่ต้องใช้กุญแจเลย
รู้แล้ว
ใช่ไหมไม่รู้โอ้โอ้น้องศอกศอกศอก โอ้
เป็นไงอ่ะ
โอ้ เออศอกน้องทิ่มหลัง
เออน้องไปจับมันเอา
น้องมานี่มา
ก็ขามันขัดอยู่น่ะ
มันจะแยง พอเขาบอกเลยขาแยงเข้าไปอีก
ไปเดินต่อ
มาลุกขึ้นมา
โอ้
ไปทับขาน้องป่ะน่ะฮัลโหล
อ้าวไม่ได้ทับโอ้โอ้
เออนี่แล้ว
อันนี้ โถอันนี้อันนี้อันนี้เอาเอาเอา
ขึ้นไปเลย นั่นแหละ
โอ้พี่ดิม
โอ้ ดูนั่นสิ เราเจออะไร
เครื่องหมายของซาตาน
มันต้องเป็นเพราะ RO Block 1แน่นอนน่ะ
ใช่ RO บอกวัด
เพื่อนไปไหนเพื่อน
แน่นอน 100%
โอ้ยไข่ โอ้น้องเหยียบไข่
ครับ
เพื่อนหาย
ครับ
เพื่อนออกเกมทิ้งรันไว้คนเดียว
เฮ้ยยะ
ใช่ มันเหม็นมาก
เฮ้ยยะ
เหมือนว่าเราจะต้องหาอะไรบางอย่าง
แฟนยูเช
ครับ
ออกมาดิ
เหม็นเหลือเกินหมอนเนี่ย
นี่เดี๋ยวไม่กลัวเว้ยซาตาน หมายถึงในเกมนะ
เออเหม็น
ออกมา
หมายถึงในเกมนะ
ไป ต่อไปต่อไปต่อ
อยู่ไหนครับ
น้องไปไหนมา โอ้น้องไปไหนมาโอ้ย
ไปธุระไหนมา
โอ้โหลงตรงนี้ก็ไม่ได้
ไปธุระไหนมา
เอ๊ะ ทำไมตอนโดนวาร์ปอ่ะ
ยายร้องไห้เลย
ไม่เล่นละ หลอน ไม่เล่นละไม่เล่นละ
สวัสดีครับ
ยายร้องไห้เลย
ไปทาโร่เดินไป
รถเหม็นอ่ะ
ทาโร่มีไฟ
ผีเปล่า
โอ้ยเขาไม่ให้เดินด้วย
เอาเร็ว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  เร็ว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 
ยาย
ครับ เร็ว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 
เรียกใคร
ลุกขึ้นดิ โอ้ย อย่าทำตัวอ่อนนักเลย
เดินได้ยังเอ่ย
ตัวอ่อนยิ่งอุ้มไม่ขึ้น
นี่ไม่ใช่ทางนี้ทาง อันนี้
ต้องเดินกลับอ่ะเนี่ย
เอ๊ะ
เออ อุ๊ย
เอ๊ะ
เฮ้ย
เดี๋ยว
เอา
เปิดนิดนึงเปิดนิดนึง
ไม่ดังแล้วน่ะ เอ๊ะ
เราอยู่ไหนอะ
โอ้ย
บางอย่าง
โอ้ย
ไอ้น้องชาย
เปิดนิดนึงค่ะลูก
เราโดนรถชน
พ่อแม่ ที่นี่บ้านเหรอ น่าจะอย่างนั้นนะ เดินนำเลยน้องชาย
ถ้าเลือกรันป่านเนี่ยพี่ยิมต้องนำทั้งเกมอ่ะ
เออ ทำไมมืดเหรอ เออ ตื่นมา จากฝันร้ายเหรอ เฮ้ย นี่มันคนที่หายตัวไปดิ
ขอนอนต่อนะเพื่อน
มานี่เลยเพื่อน
โอเค
เขา
อย่าเจ็บขา
เสียงอะไรเอ่ย เสียงอะไรเอ่ย
ไม่เป็นไร
มีประตู
อย่าเข้ามาเลย
โอ้
เขาเปิดต้อนรับเราเราก็ต้องเข้าหน่อยนะครับ
Control room ที่นี่คือ control room
ดูเขาอุตส่าห์เปิดต้อนรับเราอ่ะ
อู้ เมื่อกี้ใครเอ่ย อยู่ข้างหน้านั่นน่ะ
แค่ผียืน
อ้าวหัวก็หาว
เฮ้ย ประตูอีกแล้วอ่ะ
เมื่อกี้น่าจะเป็นคนที่ชอบเล่น
Unlock
RO Block 1จนมายืนบอกเราว่าเฮ้ยเราสุ่มกาชาได้แล้วนะ
นี่มันเกมผีไม่ใช่เกมตลก
อ่าเออ เกมมาเกมอยู่ไหนอ่ะ
ก็อย่าลืมสิเราเป็นผู้ที่เปลี่ยนเกมผีให้เป็นเกมตลกไม่ใช่เหรอ
นอนไหม
ก็ถูก
น้องนอนไหม
ใครยืนอยู่ข้างบนอ่ะ
เอ้ยนอนไหม
อ๋อ หุ่น
หุ่นของฟิกที่ฟิกฟันตายใช่ไหม
เราต้องหากุญแจ เราต้องหากุญแจทะโล ไม่รู้ผมรอดตรงนี้ได้ไหม ไม่ได้ ไปเลยเดินไป ตรงนี้หรือเปล่า กุญแจอยู่ตรงนี้หรือเปล่า เนี่ยมานี่เดทะโล ไปไหนนะ เนี่ยกุญแจอาจจะอยู่ตรงนี้ก็ได้เนี่ย เดินเข้าไปเลย
อ้าว
เจอกุญแจไหม เอ้ย พี่ว่าโต๊ะตรงนี้น่าจะมี แต่ตอนเนี้ยไฟไม่มา เฮ้ย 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 ไฟ ไฟ ไฟเออ
ครับ
นั่นแหละ
อยู่ไหนอะ
ครับ
ประตูเปิดไม่ได้อะ
ใช่ประตูเปิดไม่ได้
ตาตีเหรอตาตีน้องเหรอ ตีตรงไหนอ่ะ
ไปด้วยกัน
เจ็บไหม
ไปด้วยกันกลับมาพร้อมกันไงนะ
ว่าไงเพื่อน
ฮะ
ทีมอยู่ไหนอะ
เพื่อนยังไม่หายจากการฮีโรอีกอีกเหรอ
อยู่นี่ ข้างหลังเจ้าเนี่ย
เดี๋ยวเรามาเพื่อนเดี๋ยวเรามาเดี๋ยวเรามา
ตอนนี้หากุญแจก่อน เราต้องการกุญแจ
เฮ้ยพี่ดีมาตรงนี้มาตรงนี้ ตรงนี้ผมมาแล้วมันมีคำพูด
No hope
เหลือมั้ง
ถอยออกไป
เฮ้ยก็เจอกุญแจแล้ว
เจ็บหลัง
อ๋อนี่เหรอ
อ๋อนั่งรถเจ็บหลัง
เออไป
เจ็บไหม
นี่เดินมั่วๆเจอเฉยเลย
เออหนังเจ็บหลังไปไหนมา ไปธุระ
นั่งรถเจ็บหลัง
เฉยเลย
เซ็งเลย
เยี่ยม
แป๊บหนึ่งเพื่อน
อ๋อไปธุระรถ
ดูเหมือนว่านี่จะเป็น main control ประตูหนึ่งเปิด
ไปธุระรถกัน
อ๋อไปธุระเรื่องรถเด้อ
ถ้าโลกกดเหรอ
ฮะใช่
อ๋อรถตาออกรถอ๋อจะไปธุระเออ
ไป
เออทำไมไม่หลับในรถอ่ะ
นำเลย ไปประตูหนึ่ง ก็คือทางเดิมมันแหละ
ไม่หลับในรถ
แต่แค่ย้ายประตู
ไม่หลับในรถ เบื่อในรถ
ทางไหนวะ
กบไฟมันไม่ยอมมา นั่นไง นั่นไง นี่ทางนี้ ทางนี้
เหม็นเนี่ยน่ะ
นี่
เลี้ยวซ้ายเลยเนี่ย ตรงไปเลย
ซ้ายนี่ นี่
เปิดต้อนรับอย่างดีเลย โอ้
ไปธุระ
อู้
อะไรวะเนี่ย
สุดยอดเลย ซอสมะเขือเทศพวกนี้น่าจะอร่อยน่าดูนะเพื่อน
นั่นแหละสิ
ลองกินหน่อย
เฮ้ย เฮ้ย มี object ปรากฏขึ้นมา
นี่แหละรสชาติของความทอ
มี object ปรากฏขึ้นมา Look for a way out ไอ้น้องชาย
นี่แหละรสชาติของคนโกหก ครับ อู้เขาเปิดต้อนรับเราต้องเข้าหน่อยนะครับ
ใช่แล้ว ไปเลย
มันกลัวครับ อู้ดูนี่สิครับมีซอสมะเขือเทศอีกแล้วครับ
อืม
อ
อ๋อพุทโธกินไอติม
ร่อย อู้เขาเปิดไฟให้เราด้วยครับเขานี่โรงแรมบริการดีนะครับ
เอ้ยนั่นใครนะครับ
ลูกทางนี้
เออ
เขาปิดประตูใส่หน้าเราเดี๋ยวผมแจ้งตำรวจเลยนะครับบริการลูกค้าไม่ดีอะครับ
ปิดประตูอันหน้า เฮ้ย นี่ข้างบน สงสัยว่าเราต้องใช้
โอ้พุทโธกินไอติมเหรอ
ทักษะของ Assassin's Creed แล้ว
ขอดู
อร่อย
ล่ะครับ
ด้วยพี่ดิม
ไหม
ไม่
ไปเลยน้องชาย
ต้องใช้อะ
แล้วขอดูด้วยครับพี่ชาย
แอบเลีย แต่อยาก
ดูเครื่องเขาก็ได้นะเขาเป็นคนนำ
ไม่ขอดูพี่ดิม
น้องกินไม่
กลัว
พี่ดิมมองเห็น
ได้
เอาเลยเอาเลย
เออเดี๋ยว
เนี่ยท่อพี่
ขอดูเครื่อง
หายป่วย
ทีม
พี่ดิม
ก่อนเนาะ
โคตรไม่ชอบท่อเลย
ทำไมอะ
เนาะ
มันทั้งหยาบ
เออหายป่วยแล้วกินเนาะ
ล้วนแล้วเข้าไปในทุกที่ไม่ใช่น้ำมันทราย
โอเค
เข้าใจไหมเนี่ยเดินถอยหลังโชว์เลย
เออ
อย่าเดินถอยหลังโชว์ส
ครับหายป่วยแล้วกิน
ิ เออ เฮ้ยเดี๋ยวตกเนี่ย
อืม
เดินมาใหม่นะ
ครับ
<laughs>
อ๋อ
แล้วเราต้อง
มาเดี๋ยวพี่ทีมเดินเป็นเพื่อนมา
เราต้องเดินไปทางไหนวะจำไม่ได้
นี่ไงประตูหนึ่ง
อ่ะดูไป
แล้วก็เดินกลับเข้าไปอีกรอบหนึ่ง
คือพี่ช่วยเข้าใจด้วยผมจำทางไม่เก่ง
เอาเล่นแล้วเหรอ
ยัง แต่ตอนเนี้ยไฟฮัลโหล ขอไฟฉายสักหน่อย รู้สึกเหมือนหัวเทียนจะบอดนะ ระวังอย่าครั้งนี้อย่าเดินตกอีกนะ โอเคเปล่ามันจะมีไม้อยู่ เมื่อกี้พี่ทีมเห็น นั่นแหละ
อ่า
อุ้ยมีอีก
โอเคระวังระวังไงน้องชาย
เอาไป
ทุบกระจก
มาอย่าเปิด
ทุบไฟทำไม รู้ไหมว่ามันมืดอะฮะ
เออ ผีเลวอ่ะ
แย่จังเลย
หมายถึงผีที่ทุบไฟนะ
เองก็จะจ่ายให้อีก5,000นะ
ไปเลย เอ้ย ข้างล่างมีอะไรไหม
ไม่รู้อะ
เอาไฟเอา
ว่าส่วนที่ปิดไอ้นี่เฉย
สุดยอดเลยอยู่ดีๆก็ติดสงสัยช่างไฟเขาซ่อมแล้วมั้ง
จะจ่ายให้อีกเดือนอ่ะ
สงสัยหัวเทียนบอด ทางนี้เหรอใช่ทางนี้นี่ตรงไป แล้วเลี้ยวซ้ายอะ เลี้ยวขวาเลย Behind you ข้างหลังคุณ ข้างหลังคุณ
เดจาวู I don't feel
รอด้วยน้องชาย
อันนี้เอาป่ะ ไม่ลงมาดูละ
มันคือบันไดที่ไม่ถึงความจริงสักทีมั้ง
ใช่เหรอ
เอาติดประตูติดประตู
ก็ติด ทางไหนอะ ไปทางเหมือนหล่อเนาะ
ไปซ้ายเถอะ
นะลงมา
ขวาร้ายซ้ายดีผมเชื่ออย่างนั้น
เออดูรอบไหนนี่ไอ้ดูรอบไหน
ทำไมเสียงหัวใจมันเต้นแรง
ออกมาได้เตะกะ
อุ้ยเมื่อกี้มีหุ่นมากอดผมด้วยพี่ดีมบริการดีดีจัง
ไปเดินต่อไป
พี่ดีมผมไม่กลัวจำสแกเกมนี้เลยแ
พี่เบนไปไหนอะพี่ดิม
หายไปแล้ว
ม่งแบบเพลียว่ะ
เลือดอีกแล้วเหรอ
มันคือซอสมะเขือเทศต่างหาก
วูเออ ว้าวประตูเปิดต้อนรับไว้น้องชาย
พี่ดิมพี่เบนหายนะขอไปเล่นด้วย
มันเล่นไม่ได้แล้ว เข้าไปเลย
เมื่อกี้มันเขียนว่าสาวาลิโดรู้เปล่าพี่ดิม
หัวจะลง
อ้าว มันไม่ได้เขียนว่าวูที่แปลว่าใครเหรอ
กลัว H H เอ้ยกลัว H
ใครเป็น คนมี stand the world
E E G
ไม่น่าใช่ละสแตนไม่น่าเกี่ยว
เกี่ยวดิ
น่าจะหยิบอาวุธ
เนี่ยเห็นไหมเนี่ยผมมี stand เปิดประตูได้โคตรโหดเลย
น่าจะมีอาวุธมาฟาดผี ฉันต้องหาค้อนอ่ะค้อนอีกแล้วเหรอแล้วตอนต้นเองทิ้งไปทำไมวะฮะ
นี่ไงคนที่มากอดผมพี่ทีม
เนี่ยนะ
เออเนี่ยคนที่มากอดผมเลยน่ารักไหม
เฮ้ยหน้าตาใช้ได้อยู่นะเอ้า พ่อหนุ่มหาย
สงสัยเขาจะปวดขี้มั้ง
ขี้ก็ไปขี้ พูดจาม ทาโร่เนี่ยมันพูดเป็นเรื่องเล่นไปแล้วเรื่องแบบเนี้ย
ขอโทษครับ
ปวดท้องกับปวดท้องเนี่ยมันจะต้องขึ้นชื่อด้วย
อ๋อ
นั่นน่ะสิ
เข้าใจแล้ว
เราต้องหากุญแจ
เดี๋ยวคนก็กินข้าวกินอะไร ใช่มันเป็นอะไรที่ไม่สมควรพูดด้วย
ผมจะไม่พูดตอนกินข้าว
ตอนไหนก็ไม่ต้องพูดมันเป็นสิ่งไม่ดีปวดท้องก็คือปวดท้อง
ก็บอกปวดท้องเข้าห้องน้ำแค่นั้น
เดินนำเลย
อ๋อผมคิดออกแล้วพี่ดิม ผมคิดออกแล้ว
ปวดท้องก็คือปวดท้อง
เดินนำอันนี้มันบอกให้หากุญแจ ไปเลย
โอ้ย มีซอสมะเขือเทศอีกแล้ว
ควรจะเห็นตั้งนานแล้วนะนั่นน่ะ
แต่ทุกที่มันก็ อีหยังวะ
ประตูปิดอะ แล้วค้อนอยู่ไหนอะ ไปหยิบค้อนโยเนียมาปะ ทาโร่เสกได้เปล่าค้อนโยเนีย
เสกไม่ได้ครับ
เหมือนว่าเราจะต้องเดินกลับทางเก่านะ
ไป ทั่วเมือง
ไปเลยครับ
ไปเลย นี่เปล่าประตูเนี้ย ไม่ใช่มันล็อกอยู่ ไปเลยเดินเลย
ผีนี่ก็เพลียป้าเหนื่อย
เออ
เฮ้ยได้คอแล้ว
โอ้โอ้ทาโร่ดูสินี่ใคร
ไงหวัดดี
สวัสดีครับ
นี่ไงอีกคนนึงที่มากอดผมเนี่ย
เอ้ยเดี๋ยวประตูแถวนี้เปิดได้ปะ
ผมได้ค้อนแล้ว
ไม่ได้
เปิดเครื่องใหญ่อะ
ไปตรงไปเลย
เก็บตูด
เปิดไหมเปิดเครื่องใหญ่ไหม
เดี๋ยวพี่ทิมแหลก
นะ
ความแหลกสู้ผีไม่ได้
ไป
ความแหลกสู้ผีได้ ผีนะ ผี ความแหลกน่ากลัวกว่าผีอีกจริงๆ
เดี๋ยวไฟไม่มาอีกแล้วโอ้ยตกใจเวลาเองยืนอยู่ตรงนั้นตลอดเลย
จะทางไหนต่อพี่ดิม
ไปเลยเนี่ยตรงเนี้ย ใครมันขุดคุยอะไรเนี่ย นี่ไง hammer เนี่ยทาโร่กด hammer แล้วมาเปิดตรงนี้
อืม
แฮมเมอร์
เออนั่นแหละเข้าไปเลย
แบบนึง
เอาเข้าไงทีเนี้ยอ๋อนี่ไงเข้าเลย
มา
เฮ้ย ห้องทดลองเหรอ มันมีเสียงคนหัวเราะด้วย เออ เขาพูดว่าอะไรอ่ะ
ยอดเลย มีเสียงวิดีโอด้วยอ่ะ
สุดยอดไปเดินกลับ
ฟังละฟัง ครับสีเขียว
มา อ๋อ
โอ้ประตูเปิด
เขาเปิดต้อนรับเราอีกแล้วนะครับ
ครับ
ไปเลย
ทางนี้ใช่ไหมครับ
น่าจะใช่ นี่ไง stock room เนี่ย
ใช่ ครับ
เออ
สวัสดีครับ
สวัสดีพวกคุณนะครับ ไม่ทราบว่ามาทำอะไรกันที่นี่เหรอ
ฟัง
สบายดีไหม
ครับชมพู
โอ้มองตามด้วย
โอ้นี่เหลืองเลย
ดีจังเลยอะ
โอ้
มีคนมองอะ คือแบบแมวมอง
โอ้ พวกเราเป็นดาราแล้ว
ฟังฟัง สีส้มอ๋อ
เย็บ และแน่นอนหน้าที่ของพวกเราคือทำเกมผีให้ย่อยยับไปซะ นี่ไงเนี่ยเกมผีเนี่ยย่อยยับไปซะเนี่ย
ฟังฟัง
อ๋อกระพริบ
อู้
อ๋อกระพริบ
อามีอามีกาฟรูเดชิกุริ
สีแดง
อย่าบอกว่าโดนวาร์ปอีก
ชิ
โล
แล้ว
อีก2-3เกม
อีก3เกมนั้นจะขึ้นแพท3ว่ะเอ้ยใด
เฮ้ยได้สามได้สาม
ว่าไอ้น้องชายเราอยู่ที่เดิมว่ะไม่โดนวาร์ปไปครั้งนี้
อู้ลีควียม
ไปเลยน้องชาย
จินกิซึนิโตตัสยูนิเวอร์สโนวาเคส
ทางนั้นเลย
ที่ไหนวะตามไม่ทัน
ทางไหนวะ
ไม่ต้องพูดถ้าพูดไม่เป็น
ครับ
ไอ้น้องชายใครเล่นอะไรอะ
น่าจะเป็นเสียง
โยโย่แน่นอน
ไม่ มันคือชอบเล่นเอ้ยเจอกุญแจ
อ่าแบ็คโฮ
ได้แล้ว มันน่าจะเป็นเสียง
แล้วตรงนี้เปิดได้ไหม
ชอบเร่งเครื่องเปล่าแน่เลย
ไม่ นี่มัน basement บอ เอ้ย ดอ เอ้ย เดี๋ยว อ๋อ เราต้องไปเปิด เราต้องเดินกลับทางเก่าอีกละ ไป basement
ระหว่างทาง เกมผีอะไรกันเอ่ยกำลังจะโดนเราทำให้ย่อยยับ
สวัสดีครับ ไม่ทราบว่าตายด้วยเหตุผลอะไร มา ทาโร่เดินไปเลย
ใน2 โมงละหยุดเล่นว่าไง
ผีบอกว่า
ทำไมวันนี้แบตไม่หมดอ่ะนานละ
มาไม่ใช่ละ
เดินไปทางนั้นทำไมมันเปิดไม่ได้
พักสายตาแล้วมั้ง
โอเคกลาง
หยุดเล่นมั่งก็ได้ทะโล เล่นแต่เช้าแล้วน่ะ
ผมนำพี่ชายอยู่
อืม
พี่ชายไปทางไหนต่อ
นี่ไง เนี่ย
นี่ใช่ไหม
ใช่ เอาไปไหนทาโร่
ผิดทางละ
ผิดละ
มันคือเขาวงกตรีเควียมี
เดินกลับทางเก่าทำไม ไปนู่น เออ นั่นแหละ แล้วก็เลี้ยวขวา เออ นั่นแหละ นั่นน่ะ เห็นป่ะ เออ
ถูกทางไหม
เออนั่นแหละ เออ ไปเลย ไปเลย
บางทีก็อยากให้ GM สร้างไฟแช็กนะจะได้เอามาเผาไอ้หุ่นพวกนี้เนี่ย ทางไงต่อครับ
Basement ประตู basement อยู่ตรงนี้เนี่ย นี่ไงเดินตรงไปเลยน้องชาย
รู้สึกว่าอยากจะตบแมลงวันที่นี่นะ
นี่อีกสามดาวมันขึ้นไปสาม
เอาอะไรเอา
เขาบังคับให้เราไปทางซ้ายก็ไปทางซ้ายเถอะ
ไม่
บันไดอีกแล้วอ่ะน้องชาย
ไม่แอนนอน
น่าจะมีรถบดถนนในเกมนี้นะ
ไม่เอ๋นอน
แอนนอน
อย่าเลย เป็นความคิดที่แย่มาก
น่าไม่เอ๋นอนแล้ว
ทำไมอะครับ
อืม
อะไรวะเนี่ยมืดจัง
ไป เดินไปเปิดเลย
อ่ะทิ้งไปเลยก็
เขาเปิดต้อนรับเราอีกแล้วนะ
น้องชายแกนั่นแหละเปิด
เขาบังคับให้เราไปทางนี้ครับ ทางไหนครับ
ทางนี้เปล่า
อืม
เปิดไม่ได้ แปลว่าเขาให้ลงไปข้างล่างแล้ว เอ้า อยู่ตรงนี้ด้วยเหรอเนี่ย เพิ่งรู้ว่าเนี่ย <laughs> เราเดินมาสุดทางแล้วน้องชาย ไปเลย ตรงไปเลย ไปไหน ไม่ใช่นะมันทางเดิม นู่น เออ นั่นแหละ เดินขึ้นพร้อมกัน นั่นแหละ ดีมาก
สะบัดน้ำเหรอไม่รู้
เฮ้ย โอ้ ลองเปิดประตูดูก่อนไหม ไม่ได้ ประตูล็อก
ไม่
รูปริศนา มันคือถ้ำที่มีน้ำ แล้วก็มีไม้ It's Minecraft นี่มันเหมืองชัดๆ Minecraft
เฮ้ย เมื่อกี้ผมทำเป็นเสียงตืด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 ตึงตึงตืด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 
ไม่ใช่ละ มีตุ๊กตาลอยเต็มไปหมดเลย
ตืดตืด
เอาใคร
โอ้
เมื่อกี้คนอยู่ข้างหน้า
ยืนข้างหน้าเมื่อกี้
เสื้อขาว
เออ ฮะ
โหเรามีพลังเดอะเวิลด์เลยคุยมพี่ทีมเราวาร์ปได้
เฮ้ย เอ้า เป็นไงเรากลับมาอยู่ที่เดิมอ่ะ เดี๋ยว อันนี้ไม่ตลกแล้วนะ
ร้านเปิดทีวีน้องดูแล้วกัน
อ้าวขึ้นยังไง
ไอ้น้องชายเดินตรงไปเลย
เปิดดูเนี่ยเปิดเนี่ย
ขึ้นไม่ได้แล้ว มันไม่ให้ขึ้นละ
เปิดอันเนี้ยร้าน
เดินตรงไปเลย
ทางไหนอะ
เดี๋ยวพี่ลงน้ำพร้อมกันนี่แหละ ไปเลย ข้างหน้านั่นแหละ ไปเลย เอ้ย มอง มันจะได้รับอรรถรส คิดว่าข้างหน้าจะมีอะไรไหมน้องชาย
มีความมืดแล้วก็ความมืดแล้วก็นก
ไม่ เดี๋ยวเราไม่นก
ก็ผมไงแล้วเดี๋ยวพี่ก็นกเพราะ
ไม่
แฟนไม่อยู่ในเกมแล้ว
<laughs> เด้งอะทำไงได้
เดี๋ยวร้านจะเพิ่งกดใหญ่
เออ
มันกดมันไม่ติด
เอ้ยทาโร่
น่ะเห็นไหมเนี่ยรอมันหน่อย
โอ้
โฮโมคัตได้การในโคโทโนกา
เหมือนว่าเราจะต้องวิ่งว่ะ
สัญญาณมันกำลังนั่นอยู่
จบยังเนี่ย
กดแล้วกดใหญ่เลย
ตัวอะไรวะ
เป็นหน้าผีที่เพี้ยมากเลยครับไม่รู้อะครับ
จบแล้ว ขอบคุณสำหรับการเล่น
จุลอก
เป็นไง เราไม่กลัว
ใช่เราเทพเจ้าเราคือการที่ทำหน้าที่ให้เกมผีมันพัง
มันก็แค่โผล่หน้ามานะ